คุณคิดว่าการนอกใจเนี่ยถือว่าเป็นความตั้งใจไหม หลายคนคิดว่าก็คงแล้วแต่สถานการณ์มั้ง บางคนเขาก็ตั้งใจจะมีชู้เลย ออกไปตั้งใจหาเลย แต่สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าก็มันเป็นจังหวะณตอนนั้นแหละ เขาคงเผลอใจไป อาจจะเป็นเพราะเราไม่ใส่ใจเองแหละเขาถึงเป็นแบบนั้น เป็นเพราะเราทะเลาะกันบ่อยเองแหละ เขาไม่ตั้งใจหรอก หลายๆคนครับมีความคิดที่แตกต่างกันไปครับว่าบางทีการนอกใจก็ถือว่าเป็นการตั้งใจ บางทีการนอกใจก็ถือว่าเป็นความไม่ตั้งใจแต่ผมอยากจะบอกตรงนี้ครับว่าจริงๆแล้วการนอกใจไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันคือความตั้งใจครับคุณลองคิดดูสิครับว่าการที่คนคนหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าตัดสินใจออกไปหาอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนคุณคิดว่าเขามีการคิดทบทวนเรื่องนั้นว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีถ้าไปแล้วแฟนเรารู้จะทำยังไงจะมีปัญหาตามมาไหมเอ๊ะไปแล้วเขาจะทำอะไรหรือเปล่านะหรือไปแค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆแน่นอนครับว่าความคิดต่างๆนานาครับมันไหลเข้ามาเพื่อให้เขาได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปหรือไม่ไปดีแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไปและเขาก็กลับมาบอกคุณว่าเขาแค่ไปหาเพื่อนเขาไม่ตั้งใจที่จะไปทำอะไรไม่ดีทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความไม่ตั้งใจคุณฟังเรื่องนี้แล้วคุณสามารถเชื่อได้จริงหรือว่านี่คือความไม่ตั้งใจแน่นอนครับว่าพอฟังแบบนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันคือความตั้งใจและคิดทบทวนมาอย่างดีว่าฉันจะออกไปหาคนนี้ทั้งที่รู้ว่ามันจะมีปัญหาตามมาจริงๆแล้วการนอกใจเนี่ยมันคือ choice นะครับมันคือ choice ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำแต่คนที่นอกใจเลือกที่จะทำครับเพราะจะมีเหตุผลมากมายในหัวว่าเพราะทะเลาะกันบ่อยเพราะเธอไม่ใส่ใจเพราะความสัมพันธ์ไม่มีความสุขนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เป็นตัวสนับสนุนทางเลือกของเขาว่าทำไมเขาถึงควรที่จะนอกใจคุณเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณยังต้องมานั่งหาเหตุผลว่าคุณควรจะคบกับคนคนนี้ต่อเพราะอะไรผมมองว่าคุณก็คือคนคนหนึ่งที่คุณไม่ได้รักตัวเองเลยโอเคคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรักเขาคุณอยากให้โอกาสเขาการให้โอกาสเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าถ้าคุณให้โอกาสกับคนที่ไม่เห็นค่าของโอกาสมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีและที่สำคัญคือมันก็ไม่ดีกับตัวคุณด้วยเพราะอะไรบางทีครับการที่คุณคบกับคนที่นอกใจคุณคิดว่าความไว้ใจคุณจะสามารถกลับมาเต็มร้อยได้ไหมแน่นอนว่ามันก็ไม่ความไว้ใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เสียไปแล้วไม่มีวันได้กลับคืนมาคุณอาจจะรู้สึกพยายามไว้ใจเขาอะแต่ลึกๆแล้วมันมีอีก 10-20% ที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาไม่ได้อะแล้วคุณต้องอยู่แบบคนขี้ระแวงจากคนที่เป็นคนชิลๆสบายๆไว้ใจต้องกลายเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบคุณคงจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้งี่เง่ากับแฟนจังแต่วันนี้คุณกลับต้องเป็นคนคนนั้นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบแล้วคุณก็ไม่อยากเป็นมาด้วยแต่คนคนนี้ทำให้คุณต้องเป็นแบบนั้นถามว่าคุณผิดไหมที่คุณเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับเพราะคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะปกป้องตัวเองจากการถูกหลอกเพราะไม่มีใครอยากถูกหลอกครับแต่แน่นอนครับว่าเราไม่สามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้เขาหลอกเราหรือไม่หลอกเราแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องมีเส้นที่ชัดเจนครับว่าเขาจะไม่สามารถทำแบบนี้กับเราได้ถ้าหากว่าเขาทำนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้จบกันถ้าหากว่าคุณไม่มีเส้นแบบนี้คุณปล่อยให้เขาล้ำเส้นคุณมาตลอดทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบซ้ำๆซ้ำๆเพียงเพราะว่าคุณรักเขานั่นแปลว่าคุณก็ไม่รักตัวเองเลย เพราะฉะนั้นครับกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าหากว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองจริงๆคุณจะไม่จำเป็นต้องกลัวเลยว่าใครจะมาหลอกคุณ เพราะคนที่รักตัวเองไม่เคยเอาความไว้ใจไปฝากไว้ที่คนอื่น แต่เขาจะเอาความไว้ใจมาเก็บไว้ที่ตัวเองเสมอ ไม่ใช่แปลว่าเขาไม่ไว้ใจคน แต่เขาเลือกที่จะไว้ใจตัวเองว่าต่อให้ฉันเจอคนที่เข้ามาหักหลังฉันทำร้ายฉัน ฉันก็จะหาความสุขให้ตัวเองได้ ฉันก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยตัวเองได้ และนี่แหละครับคือคนที่รักตัวเองและเมื่อคุณคิดแบบนี้คุณจะไม่จำเป็นต้องไปกังวลเลยว่าคุณจะต้องเสียใครไป เพราะสุดท้ายคุณจะรู้ว่าการที่คุณเสียใครสักคนที่ต่อให้คุณรักอะแต่เขาทำแย่ใส่คุณอะถ้าคุณรักตัวเองคุณจะรู้ว่าคนที่เสียหายไม่ใช่คุณนะแต่เป็นเขาที่ต้องเสียคนที่ดีๆแบบคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่รักตัวเอง ต่อให้เขาแย่แค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องสูญเสียอยู่ดี เพราะคุณรักเขามากกว่ารักตัวเองไงซึ่งคุณเห็นไหมว่าการเปลี่ยนมุมคิดแค่นี้เอาคุณค่าใส่ตัวเองกับเอาคุณค่าใส่คนอื่นน่ะผลลัพธ์ในความสัมพันธ์แตกต่างกันเลยนะคุณจำคำนี้ไว้นะครับว่าคนจะกลัวคุณหรือเคารพคุณก็ต่อเมื่อคุณเคารพตัวเองและสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้สามารถแอดไลน์มาเพื่อจองเวลาปรึกษาส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ผม Chong Charis ครับ